เหมือนยัสสกุลบุตรเนี่ยลูกคนรวยเกิดความทุกข์มากเดินเข้ามาในป่าบอกที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอมาเจอพระเจ้าพอดีพระเจ้าก็เลยตอบสวนไปว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องยัสสะก็เลยเอ๊สนใจนะมาขอฟังธรรมะหน่อยเพราะว่าประสบความทุกข์ในชีวิตของตัวเองไม่มีวิธีแก้ดังนั้นทุกคนเนี่ยที่เกิดมาไม่มีใครไม่มีทุกข์โยมทุกคนมีทุกข์หมดมีทุกข์มากหรือน้อยเท่านั้นพระศาสดาเห็นเลยว่าขณะจิตเดียวที่ไม่มีความทุกข์เลยเนี่ยไม่มีเลยสำหรับปุถุชนในโลกเนี่ยเว้นอรหันต์ขีณาสพเท่านั้นที่ไม่มีความทุกข์แม้ชั่วขณะจิตเรานั่งสมาธิเนี่ยเราลองนั่งสมาธิรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยนะโยมว่ามีไหมสักครั้งหนึ่งที่ไม่มีสักขณะจิตที่ไม่คิดอกุศลโอ้หาไม่ได้เลยนะนั่งสิบครั้งก็มีสิบครั้งนั่งร้อยครั้งก็มีร้อยครั้งใครสามารถที่ไม่คิดอกุศลได้เลยแม้เท่าปลายขนทรายที่เข้าไปสัมผัสพระองค์เปรียบเทียบปลายขนสัตว์ในส่วนที่สุดไม่สัมผัสอกุศลเลยใครทำได้อย่างเนี้ยพระศาสดาจะพยากรณ์ว่าคนนั้นจะปรินิพพานในปัจจุบัน